อ่าตอนนี้เราย้ายที่ครับ มาอยู่ที่หน้ากรมสามนี่ตกปลาหน้าค่ายพอดีเลยเรา นำทีมโดยเสียตะ เรามาเจอน้าๆเขาตกปลาอยู่นะครับ เพื่อน เฮ้ยมีข่ายด้วยวะ น้ำมันท่วมนะ นี่รอยน้ำท่วม ฝั่งนู้นมี มีตาแกกำลัง หว่านแหอยู่นะ เราก็เลยจะไม่ไปรบกวนแล้วกัน เราจะ ซัดมันฝั่งนี้แหละเฮ้ย ปลาช่อนใครวะ ปลาช่อน ปลาใครวะ
เฮ้ยของเขา
อะไรครับเนี่ย อิหยังวะ งุนงิดอีหลีวะ กูงึดไหล เอา ว่าจะตีใกล้นี่วะ ปลาอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเพื่อน ผมเห็นบางคลิปเขาทำอย่างนี้นะครับ ปลามันก็มากินนะ เงียบกิ๊บ ตำนานปลาไปใส่เบิด ปลาไปใส่เบิดครับพี่น้อง นี่มีน้าเขาได้แล้ว หนึ่งตัว ไม่ใช่ปลาเรา ฮะ ยังนะ
ตั้งขัน
ตั้งขั้นยังวะ
ตั้งขันพอมันกัดปุ๊บมันก็จะได้ย้อนเลยไม่ใช่มันจะย้อนเลย เนี่ย
ตั้งคันครับ
ย้อนลง
อีกหนึ่งไม้ ชวบ มันต้องมีวันที่เราได้ปลาบ้างอยู่ว่า คนเราจะออกมาตกปลาทุกวันแต่ไม่ได้ปลามันเป็นได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไง ดูฮะเด็กๆว้าว โหเพื่อน นี่แหละ <laughs> ไอ้เหี้ย กำลังใจในการตกปลา กูถ่ายคลิปติดเลยนะเมื่อกี้ <laughs> เสียตุ ผมจะไปเอาลง story นะฮะ จะมี มีคนบ้านแตกนะฮะ เฮ้ยน้องเขาผ่อนรถด้วยนะเว้ยเมื่อกี้